บางครั้งเสียงที่คุณได้ยินในความมืด ไม่ใช่แค่เสียงของลม แต่เป็นเสียงที่มาจากมิติที่มองไม่เห็น ในคืนที่มืดที่สุดและเงียบที่สุด สิ่งที่หลอกหลอนคุณอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม คืนนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเส้นทางที่คุณอาจไม่อยากเดินผ่าน ทางที่อันตรายที่สุดในชีวิต ทางกลับบ้านผ่านวัดร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้า แต่คุณจะกล้าไปไหม พีท ชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศในเมืองใหญ่ ทุกวันต้องเดินทางกลับบ้านทุกคืน เขาเคยได้ยินมาว่า ในพื้นที่ที่เขาเดินผ่านนั้น มีเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับวัดเก่าร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่า วัดกลางทาง เป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้าในเส้นทางกลับบ้านของพีท ที่เคยเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านมาก่อน แต่หลังจากมีข่าวการหายตัวไปของคนในหมู่บ้านหลายคน วัดแห่งนี้ก็กลายเป็นวัดร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แต่สำหรับพีท เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องลึกลับ เขาไม่คิดว่ามีอะไรที่น่ากลัวในทางกลับบ้านผ่านวัดแห่งนี้ ในคืนนั้น พีทตัดสินใจเดินกลับบ้านเหมือนทุกคืน หลังจากที่เสร็จจากงานในตอนดึก เขาเลือกเส้นทางเดิม ผ่านทางที่ตั้งของวัดร้าง ไม่รู้ทำไมคืนนี้เขากลับรู้สึกแปลกๆ มาถึงใกล้วัด เขารู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกประหลาดในอากาศ เหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องมองเขาอยู่ แต่พีทคิดว่ามันเป็นแค่ความคิดของเขาเอง เขาจึงยังคงเดินต่อไป เสียงลมพัดแรงขึ้นในค่ำคืนนี้ ทำให้บรรยากาศรอบๆวัดยิ่งเงียบและมืดมนกว่าเดิม เสียงใบไม้ที่ร่วงหล่นกับเสียงฝีเท้าของเขาดังขึ้นในความเงียบรอบข้าง ขณะเดินผ่านโบสถ์เก่าของวัดที่มีประตูไม้เก่าที่ยังเปิดอยู่ พีทได้ยินเสียงคล้ายกับการขยับเฟอร์นิเจอร์ภายใน เขาหยุดชะงักและหันไปมอง แต่เขากลับไม่เห็นอะไร เขาคิดว่าอาจจะเป็นแค่สัตว์หรือบางอย่างที่เดินไปในวัด เขาตัดสินใจเข้าไปในบริเวณวัดเพื่อสำรวจ ท่ามกลางความมืดที่ทวีความหนาแน่น เสียงลมพัดดังขึ้นอีกครั้ง จนเขา